สวัสดีครับแฟนคลับ FC ทุกท่านฮะวันนี้เราก็ได้มาเจอแฟนคลับของบอสโจยมนินทร์ครับ ซื้อของมาเต็มเลยครับผมเนี่ย ซื้อของมาเต็มเลยครับ มามานานยังครับคุณพี่ฮะ
สักพักแล้วค่ะ
อ๋อหาไม่เจอ หาไม่เจอคุณพี่หาไม่เจอ ครับ ผมจบแบบเท่ๆฮะเดี๋ยวเดินตามผมมาแล้วอันนี้เราเดินตามเอ่อเราเดินไปหาบอสโจฮะแฟนคลับ FC ซื้อของมาจากกรุงเทพมาละมารอนานแล้วจังหวะผมมาเข้าห้องน้ำก็เจอพอดี ครับผมเดินไปเรื่อยๆนะครับ แฟนคลับด้วยความเคารพครับผมโอ้โหซื้อของมาเต็มแล้ว อันนี้ของมาเต็มเลย อันนี้คือแฟนคลับ FC เขาตั้งใจเอามาให้เลยครับ ผมเนี่ย ตั้งใจเอามาให้เลยเอาพ่อแหลมสวัสดีพ่อแหลมสวัสดีครับ นี่พ่อแหลมพ่อแหลมพ่อแหลมมาครับผมนะครับบอสโจซุปตาของสาวน้อยฮะเราเป็นมัคคุเทศก์แล้วกัน ใช้คำว่ามัคคุเทศก์นำส่ง อ่าสวัสดีครับ อาจารย์ลีสวัสดีครับบอส บอสครับ มีแฟนคลับ FC เอาของมาให้บอสครับผมเขารอนานแล้วบอส ครับผม ครับผมเออครับผม ครับผม ครับผม นั่งก่อนครับนั่งก่อนคุยกับบอสก่อนได้ครับอ๋อไปรอที่งานขอบคุณมากครับพี่ครับนะครับ ผม อันนี้แฟนคลับ FC ก็เอาของมาให้ มันจังหวะเอ่อจังหวะ จังหวะเข้าไปพอดีห้องน้ำจังหวะดวงคนกำลังจะขึ้นไงมีแฟนคลับ FC มารอเออปฏิเสธไม่ได้ก็ต้องถ่ายคลิปหน่อย นิดนึง บอสครับนี่เขารอนานแล้วบอสเขารอที่
ต้องขอบคุณที่
ครับผม
เพิ่งเจอพี่เขาครั้งแรก
ครับผม
พี่เขาเห็นเรายืนแล้วมุงกระจกมา
ครับ
มาชมคอนเสิร์ตจบแบบเท่ๆโดยเฉพาะเลย
ครับผม ครับ ครับ ครับบอส อันนี้เขามารอนานแล้วเขามารอบอสครับผม
พี่มะลิ
พี่มะลิครับผม
พี่เขาเป็น FC
ครับ
แล้วก็
ครับ อันนี้แฟนคลับตัวจริงของบอสโจยมนินทร์นะครับผมอาเสี่ยนนท์เราสัมภาษณ์หน่อยเพราะว่ามายังไงไปยังไง
ผม
ไปเที่ยว ไปเที่ยวยุโรปมาเหรอครับผม
เสียเมียหายมาร่วมกันอยู่หมองนี้วัด
ตามสุดสายใยมาผมแฟนคลับสุดสายใยครับ
ครับ โอ้ครับขอบคุณครับ
ได้ไหมฮะ
ครับแมน
ได้ไหมฮะ
ได้ครับเป็นแฟนครับได้ครับ
ได้ครับ ทำไมตาทั้งถ่ายทั้งถ่ายทั้งตาเขียวอะครับ
ครับผมไม่ตาไม่เขียวครับ ตามันเป็นอย่างนี้ครับ แต่ทำไมคุณสวยจังนะครับ ผมอ่ะอ่ะคุณนายสวยมากเลยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
เออแต่สวยมานานแล้วแต่แต่แต่เนี่ย
จ้าแม่
พี่น้อง
เสียเสียนนท์เสียนนท์ไปอยู่มีความรู้สึกไงไปเที่ยวยุโรป
ก็คิดถึงครับคิดถึงทีมงานคิดถึงป๋าคิดถึงบอสคิดถึงทุกคนเลยครับ
ครับ อ่าคิดถึงอ่ะอ่าเพราะ
ลืมลืมว่าหันคุยโทรคุยคุยโทรศัพท์อยู่
ครับ ครับผมว่าไงเมื่อกี้
FC น้ำมันหมด
ไม่ทักทักอยู่ เรียกอยู่ แต่ไม่เคยเลี้ยวมามองลูกศิษย์เลย
เออให้เซบี้เราเซบี้ดูแลดูแล
ครับครับเอ้ย
ว่าไหน FC
ครับผม
แล้วรับแขกอยู่
ครับ
แขกมากพอดี
นี่บอสก็มากินอ่า
เอาถ้วยบอสใส่ใส่ถ้วยซุปตาใส่
มากิน
ได้ปะ
ก่อนการแสดงฮะ
ตักเลยบอสเต็มเท่า
ก่อนการแสดง
ป๋ามดกินยังนี่นี่เอาเสร็จ
เพราะ มาผมเรียบร้อยตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว
เอาเลย
เรื่องเอาตัวรอดพอสมควร กินก่อน เวลาเวลาสุเอ่อเวลาสู่ร้องเพลงนี่ป๋ามดทำไมนะเวลาเป็นการ์ดทำไง
โอ้ ย
ฮะ
ป๋ามดป๋ามดเวลาสู่สายใยออกมาทำไมจ้องนะ
เออดูว่าเป็นผู้
เรียกไปดูเป็นการให้บอสเมื่อไหร่ก็ไม่ได้ยินจ้องอย่างนั้นนะ
ไม่ใช่
แล้วแล้วทำไมถึงจ้องขนาดนั้นด้วย
ไม่ไม่ไม่คือเราดูไงว่าผิดพลาดตรงไหน เราเป็นผู้จัดการไง
อ๋อจะเก็บรายละเอียดใช่ไหม
เก็บรายละเอียดให้เขาเขาหน่อย
จะเก็บรายละเอียดแล้วจะเวลานั้นจะไปบอกใช่ไหม
อ่า อ่าจะบอกว่า
แล้วที่นี่ไม่มีเลยเก็บตกไม่มีเลย
อ่า
เอาจริงๆ
เออใช่ครับ
เอาไม่ใช่ยอนะจริงๆนะ
ครับผมครับผม
ผมก็ฟังมาหลาย
หลายหลายแมตช์แล้วถ้าอาจารย์ผมก็
อ่า
ถ้าเก็บตกตรงไหนไม่ดีสายใยสู่ร้องอ่ะอาจารย์บอกได้เลย
ครับถ้าไม่ละ
ต้องต้องเนี่ย ถ้าไม่ได้ก็คือต้องอาจารย์ต้องบอกใช่ไหม
ครับ แล้วทีนี้ป๋ามดทำเก็บทุกวันเลย
ครับผม
เก็บตกทุกวันทุกวันจะไม่ไม่มีที่ตีหรอกป๋าไม่ต้องไปเก็บทุกวันขนาดนั้นหรอก
เออไม่ต้องละเป็นอ่าอ่าเป็นการ์ดบอสดูแลให้ดีอย่างเดียวพอ
ใช่เวลาผมเรียกอะให้ให้สมองมาทางนี้ด้วย
เออเออ ไอ้สมองช้าเหลือเกินนะ
สมองช้าเหลือเกิน
ช้ามากยอมรับ อาจารย์ผมอาจารย์ผมจะสะกิดผมตลอดเลยครับผมอันจริงอ่ะผมดูแอคอาร์ตไปไงแต่จะความเคลื่อนไหวหรือว่าอะไรอ่ะอาจารย์ลีเขาจะไวจะไวนะอาจารย์ลีเขาจะไวจะทันเหตุการณ์
อ่า ว่าก็มีคอมเมนต์บอกว่าอากาศแก่ๆจะเดินตามกันนะ
ใช่ ไม่แต่อ่าแฟนคลับ FC ครับผมเคยเป็นตำรวจมาก่อน ผมรู้ว่าการปราบจราจรหรือว่าการประชิดตัวอะไรเนี่ย
อ่า
ผมฝึกมาพอสมควร
อ่า ใช่
ครับผมก็ก็เอ่อเป็นการได้ เอ่อเป็นการได้แล้วก็มีความสามารถทั้งพ่อลีกับผม มีความสามารถเอ่อเอ่อดูแลคุ้มครองให้ความปลอดภัยกับเอ่อผู้นำองค์กรเราได้
ครับ
เอ่อใช้คำนี้เลยครับผม ครับผม
ตุ๊กตาต้องรับทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกตาต้องรับที
รับ ใครเอ๊ยยังวะ
ครับ ครับ
ศูนย์ร้องศูนย์ศูนย์ศูนย์ร้องเอ้ยเอ้ยยังกว่าศูนย์ดำรงธรรม
ศูนย์ดำรงธรรม
ศูนย์ร้องทุกข์
ใช่ศูนย์ร้องทุกข์ทุก
ว่าเมื่อกี้นี่ก็ร้องทุกข์มาอีกคนนึงนะ
เขาว่าไง
ตอนเนี้ย
ครับผมศูนย์ดำรงธรรม
ตอนนี้น้ำมัน
ครับ
น้ำมันหมดอยู่ที่โคราช
ครับผมครับแล้ว
แต่จะไปสารคาม
ครับผม
ก็บรบือ
บอระเบือ
ตอนแรกมาอยู่โคราชแต่นี้จะไปบรบือ
อ่า ครับผม
น้ำมันหมดจะไปไม่ถึง
ครับผม
เลยมาร้องเรียน
มาลองเรียนบอส
อำเภอบรบือจังหวัด
บอส
อ่า
นครราชสีมา
จะให้บอสช่วย
ครับผมเออเออ
แล้วก็วันหนึ่งอีกขอเงินบอสสามร้อยดิผู้ชาย โอ้แต่ว่าบอสบอสโอนให้ห้าร้อยวันนั้นอ่ะ
อ่า อ่า วันละห้าร้อย
ขอสามขอสามร้อยบอสให้ห้าร้อยเอาไหมเอาไปนะ
มันโทรมาหาผมเนี่ยพอดี
เหรอ
มันโทรมาหายิบยิบไปหามืออยุลมเก้า
ครับ
ว่า
ครับ
ว่าที่บ้านไอ้จำผมได้บ่ผมไปไปสมัครเป็นคอนวอยนะนะที่ว่าอยู่ชลบุรีที่ว่า
ครับ
โอ้โอ้
โอนเงินเนี่ย
เออ
ครับ
ผมก็รู้ว่า ตอนนี้ผมติดโควิด ผมไม่ได้เข้าไปหน้างานจะเข้าไปหาถามหาพอลีก็ได้เด้ออย่างนี่แหละ
อืม
ครับ
บอกไป
อืม
อืม
จำไม่ได้
อืม
จักผู้ใดเจ้าตัวผู้ใด
อืม
เอามาศูนย์ดำรงศูนย์ศูนย์ศูนย์ดำรงธรรม
ศูนย์ดำรงธรรม
ใช่ศูนย์ร้องทุกข์
รับเรื่องร้องทุกข์
ครับ
ทุกกรณีสำหรับแฟนคลับ
ทุกกรณี
สุดยอดครับแล้วผม ศูนย์ดำรงธรรมผมจะ
รู้สึกว่าตัวเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวศูนย์ดำรงธรรมจริงๆคือเดี๋ยว
ทำไมเสียบี้บอกงั้นเสียบี้เป็นหัวหน้า FC ได้ไงฮะ
คิดได้ยังไงเอารถไปลากให้เขาเนาะ
ไหน
คิดบอกเรา
ตอนไหน
ไม่ได้ยินที่เขาจะเลี่ยงทางไหนดิ
ตอนตอนนี้เหรอ โอ้บางหันเนี่ย
อ่า
เมียนเกี่ยวรถจอดที่ตรงไหนเอารถไปลากให้เองวะคิดได้ยังไงเลยท่านมอง
แล้ว สรุปแล้วเขาจอดอยู่ไหนไปเขาขอเงินค่ารถเขาไม่ได้เอารถไปลาก
เออ อืม เดี๋ยวบอกเนี่ยมิดจีรีเลยดิเออ
จบแบบเท่ๆ
นี่หลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะ
ครับคืนนี้ครับแฟนคลับ FC เตาปูนนะครับผมดูคลิปนี้ก็เรียนเชิญครับผม สาวน้อยเพชรเพชรมาแพงมาแสดงที่อีสานลำเพลินเตาปูนนะครับผม
ไป
มาครบทีมไหมพ่อลีครบทีมไหม
ศิลปิน
ศิลปินครบ
อาจารย์ดนตรีครบศิลปินครบ
ครบผมเดินทางมาไกลพรุ่งนี้เราจะกลับเอ่อบ้านแพงนะครับผมนี่เราจะเดินทางกลับแล้วครับผมแฟนคลับ FC มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม
ฮะกลับเลยเหรอ
ขึ้นมาไปเลย
ไอ้เหี้ยเหรียญไม้ม่วงเลย
ขึ้นมาไปได้เลย
นั่นว่า
ขึ้นไปได้แล้ว
ผมเดี๋ยวจะได้คือออกจากนี่กลับบ้าน
ไอ้เหี้ยเหรียญไม้ม่วงเลย
ออกจากนี่กลับบ้านเลย มืออื่น
รถแห่
ใช่
นี่รถเฮียไปหมูสิ
งานอะไรไม้ม่วง
อยู่ไหนบัด
มันไทยมันกู้แม่งงานกู้แม่ง
งานครูไหม
โอ้
อาจารย์นนท์ใหญ่ไหม
สัตว์เขาค่อยไป
รถแห่
เที่ยวที่หลังก็ได้
วันวันที่แปดเนี่ยรถแห่ใช่ไหม
เราได้ไปแล้วมันเกิดเราจะปีเลย
อืมมันเป็น
อาจารย์
นะ
งาน
วันที่แปดใช่ไหม
งานกูเลยเหรอ
ก็พรุ่งนี้ไงวันที่เท่าไหร่พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่วันที่ที่หก
เดี๋ยวไม่มาเอาคลิปเรากับเมียวันนะเดี๋ยว
นั่นแหละ
อ่า
อ่ะ
บ่แม่น
คลิปเราต้องมาเอาคลิปดิ
มากวนหมู่เรากับเมียวันเนี่ยเลย
บ่แม่นที่ไปที่พาว่าเป็นตัวว่างที่สวนเป็นทุกคนเนี่ยไปเที่ยวทะเลแบบพักผ่อนกันอาจจะไปนอนบ้านป๋ามดที่ยังก็ได้นะนะ
อ่า อ่า
ครับ
หมายก็ว่าว่างหกเจ็ดนะ คิดว่านะ คิดว่า
อ่าอ่า
เอาอย่างนี้
โอ้ครับครับ
ไปซื้อซีฟู้ดจาก
เดี๋ยวเอาไป
คักๆเลยโจว่าได้กินแบบ
มานนท์
นี่พอถามดิอยากมาเซอร์ไพรส์หมูนะ
เต็มๆจากเที่ยนะนะ
อ่า
อยากมาเซอร์ไพรส์
หมอ
ครับ
เอาที่
ว่าได้กินแบบเต็มๆจากเที่ยนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้ที่บอกเลยว่าว่างจากไหนยังวะ
ครับ
ครับ
ว่างหลังจากตีหนึ่งไปหาตีสี่ว่าง ว่างช่วงนี้
ครับ
ฮะ
อืม หลังจาก
คิดไว้นะ
แต่จะกลับเลยดิ
ครับครับผม
เพราะว่าพรุ่งนี้รถแห่
โอเคพรุ่งนี้เลยใช่ไหม
รอบบ่ายใช่
พรุ่งนี้ก็ต้องกลับก็กลับคืนนี้เลยดิ
ใช่ ก็เลิกร้านแล้วก็กลับเลยไง
อ๋อ
เกี่ยวกับพึ่งกันก็ได้
ป๋ามดจะกลับเลยได้ไหมเนี่ย
อ่ะ ยังยังครับขออนุญาตบอส
เดี๋ยวจะมากลับก็พักผ่อน
ครับผมยังขออนุญาตครับบอส
อืม
ยังเจ้านายยังไม่กลับ
เอามากินก่อน
เราก็อยู่อีกสักวันสองวันนะนะอันนี้น้องสุสายใยแต่งตัวเรียบร้อยครับผม มารอบอสตั้งแต่บ่ายสามโมงอ่ะเพราะโรงแรมไม่ให้ออกมาก่อน <laughs> อยู่อยู่นานไม่ได้ <laughs> มารอที่ร้านเลย
ใช่ เราก็ออกจากโรงแรมสามโมงกลับมาหากับเขาวอยู่ห่าง
เออเรามารอ
พักกันนอนอยู่ไหนเนี่ย
นอนโรงแรมอะไรไม่รู้รีสอร์ท
รถไปจอดที่บ้านเราเล่นปะ
รีสอร์ท
จอดบ้านเราเล่นปะ
แมนแมน
พัดมาบอก
สรุปแล้วรถขึ้นดึกนะคะ
บอกให้ทัด
วันนี้นะคะ
ไปก็
ขึ้นเดึก
พี่น้องแม่
แหละแต่ว่าให้
อ่า ก็เตรียมพร้อมไว้ก่อนไม่เป็นไร
เตรียมไว้ไว้
จะขึ้นดึกก็ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่ม
นะ เป็นนักร้องหญิงที่เป็นเป็นคนที่เรียบร้อยมากนะครับผม แล้วก็เป็นนักร้องที่อัธยาศัยดี มีไมตรีกับแฟนคลับทุกคน
ขอขันรายการเนี่ย
ครับผมอ่าได้ครับ ครับ ครับ
เวเวลา เวลาสุชายาก็ร้องเพลงอยู่ข้างบนอ่ะอย่าจ้องเกินไปเพราะว่าสุชายาจะร้องเพลงไม่ออก
ครับผม ครับ ครับผมได้ครับอาจารย์นะถ้าอาจารย์ตบกระบาลเลย
เออ
<laughs> ถ้าตบกระบาลมาเลยให้มันรู้สึกตัวถ้าบ้างบางทีไม่รู้สึกตัว
เพราะอย่าจ้องเกิน
ครับผมได้ครับอาจารย์ครับผมได้
อืม เพราะคนอยู่ข้างบนดีๆจ้องกันเกินแล้วจะร้องเพลงไม่เป็น
เตือนสตินะเนี่ยผมก็โอเคครับ คลิปนี้ก็จบที่บอสโจฮะทานกับข้าวซุปตาของเรา ให้ความเป็นกันเองกับลูกน้องทุกคนครับผม อ่า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ใครดูก็ขอให้มีความสุขอ่าความเจริญป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official ด้วยความเคารพอย่างสูง สวัสดีครับ